เรามักจะคิดกันนะคะว่า สิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับทหารในสนามรบเนี่ยคือการแพ้สงคราม
ครับ เป็นภาพจำที่เราเห็นกันบ่อย
ใช่ค่ะ แต่แหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เขากลับเริ่มต้นด้วยคำถามที่เอ่อน่าสนใจกว่านั้นมาก เขาถามว่ามีอะไรที่เจ็บปวดสำหรับทหารมากกว่าการแพ้สงคราม
ๆ อืม
แล้วบทวิเคราะห์นี้ก็ให้คำตอบที่ชวนขนลุกเลยนะ ว่ามันคือการถูกผู้นำของตัวเองทรยศ
โอ้โห คำนี้แรงมากเลยนะครับ
แรงมากค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาคุยข้อมูลที่ชี้ว่า สมเด็จฮุนเซนกำลังสร้างเงื่อนไขที่อาจนำไปสู่สงครามกลางเมืองในกัมพูชา แล้วศัตรูที่อันตรายที่สุดของเขาตอนนี้อาจจะไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นกองทัพของเขาเอง
ประเด็นเรื่องการทรยศนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะมันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งทางการเมืองแบบผิวเผิน
อือหือ
แต่มันคือรอยร้าวที่เกิดขึ้นในโครงสร้างอำนาจที่เปราะบางที่สุดของกัมพูชาเลย ข้อมูลที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ย มันชี้ให้เห็นภาพที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นตามหน้าสื่อเยอะมาก
ซับซ้อนกว่ายังไงคะ
คือมันมีเรื่องของสามตระกูลอำนาจใหญ่ที่คานกันอยู่ แล้วที่สำคัญคือมีมหาอำนาจอย่างจีนกับเวียดนามเข้ามาพัวพันด้วยทำให้เดิมพันครั้งนี้มันสูงมากจริง ๆ ครับ
และรอยร้าวที่ว่านี้มันก็เริ่มจากจุดที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับคนในเครื่องแบบเลยใช่ไหมคะ คือเรื่องของการทรยศที่เกิดขึ้นในสนามรบจริงๆ
ใช่เลยครับ
บทวิเคราะห์นี้เริ่มต้นด้วยข้อมูลที่น่าตกใจมาก เขาบอกว่าในการปะทะกับไทยครั้งล่าสุด มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตเป็นพันนาย
เป็นพันเลยนะครับ
เป็นพันนายค่ะ แต่ตัวเลขที่รัฐบาลฮุนเซนประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ คือแค่ สี่สิบหก นายเท่านั้นเอง
การปกปิดตัวเลขก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เอ่อเลวร้ายอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีเรื่องที่หนักกว่านั้นอีกครับ
มีอีกเหรอคะ
เอกสารนี้อ้างว่ามีคำสั่งจากฮุนเซนโดยตรงเลยว่า ไม่ต้องเก็บศพ
อะไรนะคะ
ครับ ไม่ต้องเก็บศพ ปล่อยให้ร่างของพวกเขานอนทิ้งไว้ตามแนวชายแดน
ทำไมล่ะคะ เหตุผลคืออะไร
เหตุผลที่บทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ก็คือ เพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายเงินเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
โห ฟังแล้วมันโหดร้ายจนไม่น่าเชื่อเลยนะ คือถ้าไม่มีศพก็ไม่มีหลักฐาน
ก็ไม่ต้องจ่ายครับ
การสั่งไม่ให้เก็บศพเพื่อนทหารตัวเองเนี่ย แล้วแบบเนี้ยมันมีแค่คำกล่าวอ้างลอยๆ หรือว่ามันมีหลักฐานอะไรที่พอจะชี้ไปในทางนั้นได้บ้างไหมคะ
ผู้เขียนบทวิเคราะห์ชี้ไปที่สิ่งที่เขาเรียกว่าหลักฐานมัดตัวเองครับ
หลักฐานมัดตัวเอง
ครับ นั่นคือข้อตกลงหยุดยิง จี บี ซี ที่ทำกับไทยในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ในเอกสารข้อตกลงนั้นนะครับ มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ดูเผินๆ เหมือนจะไม่มีอะไร แต่จริงๆ แล้วสำคัญมาก คือข้อ หก
ข้อ หก ว่ายังไงคะ
ระบุว่าทั้งสองฝ่ายจะอำนวยความสะดวกในการส่งคืนร่างผู้เสียชีวิตอย่างสมเกียรติและรวดเร็วที่สุด คำถามที่บทวิเคราะห์นี้ตั้งขึ้นมาก็คือ
อ่า
ถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องศพถูกทอดทิ้งอยู่จริง ทำไมถึงต้องระบุเรื่องนี้เข้ามาเป็นพิเศษในข้อตกลงหยุดยิงระดับประเทศด้วยล่ะครับ
อ๋อ มันเหมือนการยอมรับปัญหาทางอ้อมนั่นเอง
ใช่เลยครับ
ภาพมันชัดขึ้นมาทันทีเลยนะ แล้วพอเอาไปเทียบกับฝั่งไทยในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย ยิ่งเห็นภาพเลย คอรมอไทยอนุมัติเงินเยียวยาทหารที่เสียชีวิตในหน้าที่ สิบ ล้านบาทต่อราย
ครับ ต่างกันลิบลับ
คือฝั่งหนึ่งได้รับการยกย่องสมเกียรติ แต่อีกฝั่งหนึ่ง
ถูกทอดทิ้ง
นึกภาพไม่ออกเลยว่าทหารที่รอดชีวิตกับครอบครัวผู้เสียชีวิตจะรู้สึกยังไง
มันคือการทำลายสิ่งที่เรียกว่าเกียรติและขวัญกำลังใจ ซึ่งเป็นทุกอย่างของกองทัพเลยครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้จบแค่นั้น พอเรื่องนี้เริ่มแดงขึ้นมา มีครอบครัวทหารบางส่วนออกมาเรียกร้องความจริง หรือมีนักข่าวที่พยายามขุดคุยเรื่องนี้
รัฐบาลทำยังไงคะ
สิ่งที่รัฐบาลทำคือการใช้ไม้แข็งเข้าจัดการเลย
จัดการยังไงคะ พยายามแก้ข่าวหรือว่า
จับกุมครับ
จับเลยเหรอคะ
จับกุมเลยครับ มีรายงานจาก Human Rights Watch ที่ยืนยันว่ามีคนถูกดำเนินคดีอย่างน้อย สิบหก คน แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือข้อหาที่พวกเขาโดน
ข้อหาอะไรคะ
ไม่ใช่ข้อหาหมิ่นประมาท หรือให้ข้อมูลเท็จนะครับ แต่เป็นข้อหาบั่นทอนขวัญกำลังใจของทหาร
ฮะ
ซึ่งมันย้อนแย้งมาก การตั้งข้อหาแบบนี้มันเหมือนกับการที่รัฐบาลยอมรับเองเลยว่า สิ่งที่ตัวเองทำนั่นแหละ ที่เป็นตัวบั่นทอนขวัญกำลังใจทหารจริง
แต่แทนที่จะแก้ปัญหา
ๆ กลับไปกำจัดคนที่พูดถึงปัญหานั้นแทน
เหมือนกับว่าความรู้สึกถูกทรยศนี่มันเป็นแค่เชื้อไฟกองเล็กๆ ที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในหมู่ทหาร แต่แล้วฮุนเซนก็ไป เอ่อราดน้ำมันเข้าใส่อีกรอบด้วยการยอมจำนนต่อไทยในข้อตกลง จี บี ซี ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ในข้อตกลงเดียวกันนั้น กัมพูชายอมรับเงื่อนไข สี่ ข้อของไทย ซึ่งข้อที่กระทบกระเทือนจิตใจกองทัพมากที่สุดคือ การถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดน
อืม
สำหรับทหารที่เพิ่งจะสู้รบกันมาหมาดๆเห็นเพื่อนตายไปต่อหน้าต่อตา การที่ผู้นำสูงสุดไปยอมถอนอาวุธที่ใช้สู้รบออก มันไม่ใช่แค่การเจรจาทางการทูต แต่มันคือสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ครับ
ในบทวิเคราะห์ใช้คำที่แรงมากเลยนะ เขาบอกว่ามันเหมือนกับการประกาศว่าทหารเหล่านั้นตายฟรี
โอ้โห
คือสั่งให้ลูกน้องไปสู้ไปตาย เราไม่กี่เดือนต่อมาก็ไปจับมือยอมถอนอาวุธที่ใช้ปกป้องประเทศออกไป มันคือการตบหน้ากองทัพอย่างรุนแรงจนเหล่านายพลยอมรับไม่ได้
ครับ
และจุดนี้เองที่ทำให้รอยร้าวภายในมันแตกออกมาจนเห็นได้ชัด บทวิเคราะห์นี้ใช้คำเปรียบเทียบที่น่าสนใจมาก เขาเรียกสถานการณ์ในพนมเปญตอนนี้ว่า แตกเป็นสามก๊ก
ใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก เพราะมันคือการคานอำนาจกันของสามตระกูลใหญ่ ที่สืบทอดอำนาจกันมาจริง
สามก๊กเลยเหรอคะ แล้วมีก๊กไหนบ้างคะเนี่ย
ๆ ก๊กที่หนึ่งก็แน่นอนว่าเป็นก๊กของฮุนเซน
อ่าฮะ
ที่ตอนนี้มีลูกชายคือฮุนมาเน็ต เป็นทายาททางการเมือง กลุ่มนี้คุมหน่วยกำลังที่สำคัญที่สุด นั่นคือหน่วยองครักษ์ส่วนตัวหรือ บี เอช คิว
ก็คือเป็นกองทัพส่วนตัวเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ภักดีต่อตระกูลฮุนเซนโดยตรงเลย
แล้วก๊กที่สองล่ะคะ
ก๊กที่สองคือก๊กของเตียบัน รัฐมนตรีกลาโหม และลูกชาย เตียเซฮา ก๊กนี้คุมกระทรวงกลาโหมและกองทัพหลักของประเทศ ซึ่งเป็นทหารอาชีพ ทหารระดับรากหญ้าส่วนใหญ่ อืม และที่สำคัญคือบทวิเคราะห์ชี้ว่าก๊กนี้ได้รับการหนุนหลังจากจีนอย่างชัดเจน มีหลักฐานเป็นการเดินทางไปเยือนปักกิ่งของเตียเซียฮา
มีจีนหนุนหลัง แล้วก๊กสุดท้ายล่ะคะ
และก๊กสุดท้ายคือก๊กของซอสุขา รัฐมนตรีมหาดไทย และลูกชาย ซอสุขา กลุ่มนี้คุมตำรวจแห่งชาติ และกองกำลังของกระทรวงมหาดไทยทั้งหมด ซึ่งเป็นอีกขั้วอำนาจหนึ่งที่ได้รับการหนุนหลังจากเวียดนาม
เวียดนาม
ครับ เห็นได้ชัดจากการที่ซอสุขาเดินทางไปเยือนฮานอย เพื่อกระชับความสัมพันธ์
เท่ากับว่าตอนนี้เรามีสามขั้วอำนาจใหญ่ในประเทศ แต่ละขั้วมีกองกำลังของตัวเอง แล้วยังมีมหาอำนาจอย่างจีนกับเวียดนามหนุนหลังอยู่อีกคนละข้าง
ใช่ครับ
สถานการณ์มันดูพร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ และชนวนระเบิดที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องการทรยศทหารที่เราคุยกันไปตอนแรก
อ๋อ เรื่องนั้น
เพราะมันไปกระทบกับก๊กเตียบันที่คุมทหารโดยตรงอย่างรุนแรงที่สุด ความโกรธแค้นของกองทัพจึงพุ่งเป้าไปที่ฮุนเซนโดยตรงทำให้ก๊กเตียบันกลายเป็นขั้วอำนาจที่อันตรายที่สุดสำหรับฮุนเซนในตอนนี้
เพราะมีทั้งกำลังพลในมือ
และมีจีนเป็น backup อยู่ข้างหลัง
โอเค พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ ฮุนเซนที่รู้ตัวว่าสร้างศัตรูไว้รอบทิศ โดยเฉพาะกับกองทัพของตัวเอง ก็เริ่มหวาดระแวง ซึ่งมันนำเราไปสู่ส่วนที่สามของเรื่องราว ที่บทวิเคราะห์นี้ชี้ได้เห็นถึงความกลัวของผู้นำ จนนำไปสู่สัญญาณของสงครามกลางเมือง
ครับ
มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าขนลุกมาก คือการส่งสารข่มขู่ไปยังก๊กเตียบัน
บทวิเคราะห์นี้เล่าถึงการที่จู่ๆก็มีข่าวลือแพร่สะพัดออกมาว่าก๊กเตียบันผู้พ่อเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
ข่าวลือ
ครับ แล้วหลังจากข่าวแพร่ออกไปไม่นาน รัฐบาลก็รีบออกมาแก้ข่าวว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งการปล่อยข่าวลือเรื่องเฮลิคอปเตอร์ตกในแวดวงการเมืองกัมพูชานี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ
มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ล่ะคะ
มันมีความหมายที่น่ากลัวมากครับ เพราะมันเคยเกิดขึ้นจริงมาแล้วในปี สองพันแปด
เกิดขึ้นจริง
อังดีซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ทรงอิทธิพลมาก ก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกปริศนา ซึ่งในตอนนั้นฝ่ายค้านอย่างสมรังสีออกมากล่าวหาเลยว่าฮุนเซนอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารครั้งนั้น
เพื่อกำจัดขั้วอำนาจ
ถูกต้องครับ ดังนั้นการที่จู่ๆมีข่าวลือเรื่องเตียบัญเฮลิคอปเตอร์ตกโผล่ขึ้นมาในวันนี้ บทวิเคราะห์จึงตีความว่ามันไม่ใช่ข่าวลือธรรมดา แต่มันคือสารเตือนที่ฮุนเซนส่งไปถึงก๊กเตียบัญ
ว่ายังไงคะ
ว่าอย่าเหิมเกริม ฉันเคยทำมาแล้วและก็ทำอีกได้ มันเป็นการข่มขู่กันซึ่งซึ่งหน้าเลย
นี่มันเหมือนฉากในหนังมาเฟียเลยนะ แต่ทั้งหมดนี้มันก็ยังเป็นเรื่องของข่าวลือเป็นสงครามจิตวิทยา แล้วมันมีหลักฐานอะไรที่เป็นรูปธรรมไหมคะ ที่ชี้ว่าฮุนเซนกลัวจริงๆ จนต้องเตรียมรับมือกับสงครามภายใน
มีครับ และนี่คือหลักฐานชิ้นที่สำคัญที่สุดที่บทวิเคราะห์นี้ยกขึ้นมาเลย
คืออะไรคะ
คือเรื่องราวของการเคลื่อนย้ายจรวด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ซึ่งเป็นจรวดหลายลำกล้องที่ทรงอานุภาพมาก เป็นชนิดเดียวกับที่เคยใช้ยิงถล่มฝั่งไทย
ค่ะ
ตอนที่มีข้อตกลง จี บี ซี ให้ถอนอาวุธหนัก กัมพูชาก็ทำเป็นจัดฉากถอนอาวุธบางส่วนให้ดู แต่มีข้อมูลว่าพวกเขาแอบย้ายจรวด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ชุดสำคัญไปเก็บไว้ที่อื่น
แล้วที่อื่นที่ว่านี่คือที่ไหนคะ ไม่ใช่คลังแสงของกองทัพหรอ
ไม่ใช่ครับ และนี่คือจุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้
ที่ไหนคะ
พวกเขาย้ายจรวด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ไปจอดไว้ที่ฐานทัพ บี เอช คิว หรือกองบัญชาการองครักษ์ส่วนตัว
เดี๋ยวนะคะ
ซึ่งฐานทัพนี้ตั้งอยู่ข้างบ้านพักของฮุนเซน ที่เมืองตาเคมาเลย
เดี๋ยวขอทวนอีกทีนะ คือเขาย้ายอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของกองทัพ มาจอดไว้ที่ฐานขององครักษ์ส่วนตัว ซึ่งอยู่ข้างๆบ้านตัวเองเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ ภาพมันชัดเจนมาก
ชัดยังไงคะ
การกระทำแบบนี้มันมีความหมายได้อย่างเดียวเลย นั่นคืออาวุธทรงพลังเหล่านี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันประเทศจากศัตรูภายนอกอย่างไทยอีกต่อไปแล้ว
อืม
แต่มันถูกเตรียมไว้เพื่อรับมือกับสงครามกลางเมือง
โห
เตรียมไว้เพื่อใช้ยิงถล่มกองกำลังของคนกันเอง โดยเฉพาะกองทัพของก๊กเตียบัญที่เขาเพิ่งหักหลังไป
ภาพมันชัดมากเลยนะ ผู้นำที่เคยประกาศกล้าวว่าจะสู้กับศัตรูภายนอก แต่สุดท้ายกลับต้องขนปืนใหญ่มาจอดเฝ้าหน้าบ้านตัวเอง เพราะคนที่เขากลัวที่สุดคือคนกันเอง
ครับ
บทวิเคราะห์นี้สรุปได้น่าสนใจมากว่าศัตรูที่แท้จริงของฮุนเซนในตอนนี้ไม่ใช่ประเทศไทย แต่คือกองทัพของตัวเองที่กำลังรอวันล้างแค้น
ใช่ครับ จากภาพลักษณ์ผู้นำที่แข็งกร้าวไม่กลัวใคร กลับกลายเป็นภาพของผู้นำที่หวาดระแวงจนต้องขนอาวุธสงครามมาไว้ข้างตัวตลอดเวลา มันสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ภายในมันคุกรุ่นและไม่น่าไว้วางใจขนาดไหน
ถ้าให้สรุปเส้นเรื่องทั้งหมดจากข้อมูลที่เราได้คุยกันมาวันนี้ มันเป็นเหมือนโดมิโนเลยนะ
ครับ
เริ่มจากการทรยศทหารในสนามรบ ซึ่งสร้างความแค้นที่ฝังลึกในกองทัพ โดมิโนตัวต่อไปคือการยอมจำนนต่อไทย ที่ไปตอกย้ำความรู้สึกว่าตายฟรี จนทำให้กองทัพแตกเป็นสามก๊ก
อืม
และโดมิโนตัวสุดท้ายคือความหวาดระแวงของผู้นำที่กลัวการแก้แค้น จนต้องเตรียมการรับมือสงครามกลางเมือง ทั้งหมดนี้ชี้เห็นภาพเดียวกันเลยว่า ระบอบฮุนเซนกำลังสั่นคลอนจากภายในอย่างรุนแรงจริง
บทวิเคราะห์นี้ทิ้งท้ายไว้ได้น่าขบคิดมากครับ เขาบอกว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของฮุนเซน ในท้ายที่สุดอาจจะไม่ใช่กองทัพที่มีตัวตนของเตียบัญ หรืออิทธิพลของจีนกับเวียดนาม
ๆ แต่เป็นอะไรคะ
แต่คือดวงวิญญาณของทหารนับพันนายที่เขาทอดทิ้งไว้ที่ชายแดน ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามต่อนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเครื่องมือที่เคยใช้ปกป้องอำนาจ กลับกลายเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดเสียเอง
อืม
ความภักดีถูกทำลาย อาจกลายเป็นอาวุธที่อันตรายกว่าขีปนาวุธใด ๆ ในโลกนี้เสียอีกครับ